สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับมิวนะคะ มิวเพิ่งไปตัดผมมา ยังไม่ได้ทำสี ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะทำสีอะไรก็เลยตัดแค่ผมไปสระ ไปสระไดหนีบแล้วก็ตัดผม สี่ร้อยบาทนะคะ นี่ให้เขาตัดออกแค่นิดเดียวเนาะ เนี่ย ตัดแค่นิดเดียวปลายๆ เพราะว่าปลายมันแห้งมากก็เลยตัดแค่นิดเดียว ได้ประมาณนี้ อยู่แถวๆซอยบัวขาวนะคะ ไปก็ เตอะเอ่อเป็นคนสุรินทร์นะคะ อยู่ที่อำเภอปราสาทนะคะเพื่อนๆ ก็เคยเนี่ยสระสระเองนะยายเขมกิทา นสระหน้านี่ค่ะโนกระสัง <laughs> กระสังบุรีรัมย์กิทาโอ้นี่ไปโน่นเนี่ยอ่าอำเภอปราสาทสุรินทร์เออก็เป็นคน สุรินทร์นะคะ แกเจ้าของร้านที่สระผมตัดผมให้มิวเนาะ มิวก็ถามว่าถ้าจะมาทำสีเท่าไหร่ แกก็บอกผม ผมเราอะมันหนามาก หนาแบบ หนานะคะ ก็ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย เนี่ย เออ แกก็บอกเนาะ มิวนะคะ เพิ่งไปซื้อรถ อ่า ให้แม่เนาะ เป็นรถจักรยานไฟฟ้านะคะ เป็น ไปถามหลายร้านมากๆเลยนะ อ่า ไปดูใน Lazada ก็ประมาณ Lazada ก็ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะคะ เยอะมากเลย แต่ต้อง pre-order ประมาณ สิบ สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน คือดูหลายร้านมากๆ แล้วก็มีอีกร้านนึงก็หมื่นกว่า หมื่นห้า หมื่นหก คือแต่ละร้านราคาจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ดูใน Facebook ก็มีนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พัน แต่ เราคิดว่าเขาอาจจะหลอกนะ เหมือนแบบ มิจฉาชีพอะไรเงี้ย เออ เราก็เลยไม่ได้ซื้อ เราก็เลยไปซื้อใน Lazada รอหลายวันมาก มิวก็เลยยกเลิกไปนะคะ มิวก็เลยไป search หาใน Facebook ว่า เออ รถจักรยานไฟฟ้า กระสัง แล้วมันก็ขึ้นมาร้านหนึ่งเนาะ อยู่แถวแถวทวีกิจเก่านะคะ แถวแถว อ่า รถไฟนะคะ ก็เลยทักไปสอบถามพี่เขาว่า เออเนี่ย ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากประมาณ แปดพัน นะคะ ก็เลย ตัดสินใจเอานะ วันนั้นแม่นะคะ ก็ไปรับพ่อ อ่ะ คือไม่ใช่ ให้น้านะคะ ไปรับพ่อที่แกไป อยู่โรงพยาบาลอะ ที่ไปผ่าตัดสายตานะคะ ก็เลยให้แวะไปเอาที่กระสังเลยนะ มัน อ่า จะได้ไม่ได้เสียค่ารถหลายรอบ ก็คือไม่ได้เสียจ่ายให้แกหลายรอบเนาะ ก็เลยให้แก ให้แกนะ แวะไปเอา รถที่กระสัง แม่เขาไปเลือกเอาสีชมพูนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะว่า เออ แกน่ะขับไม่เป็น แต่อยากได้ คือไม่เคยขี่มอไซค์ ไม่เคยอะไรเงี้ย คือขับไม่เป็นเลยนะ ขี่แค่จักรยานธรรมดาอะไรเงี้ย เออ ก็เลยอยากได้ มิวก็เออ อยากได้ เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อให้ ถ้าขี่เป็นนะอะไรเงี้ย เออ แม่มิวนะคะ ไม่เคยขี่จักรยาน อ่า เขาเรียกนะ มอไซค์ เออ ไม่เคยขับเลยนะ ขับไม่เป็น ก็เลยอยากได้จักรยานไฟฟ้า เขาบอกว่าจะขี่ไปหาเห็ด <laughs> หรือว่าไม่ใช่กลัวจะชนชนต้นมะพร้าวที่บ้านอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูคลิปเนาะว่ารถเป็นยังไงนะคะราคาไม่แพงนะประมาณ แปดพัน เนาะเป็นรถจักรยานไฟฟ้าที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็มีขายเยอะแยะเลยนะในกระสังบุรีรัมย์อะไรเงี้ยคือแต่ละร้านราคาก็จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูคลิปเลยจ้า
เนี่ยกระแจใบยางนี่กระแจเบิกเลย
มาถึงแล้วสีหวานแหววมากเลย
อันนี้เพื่อ
เจล็อก
เนี่ยที่ตั้งตุรัตเวียจะยม
นี่เจล็อก
ตั้งเวลา
อืมตั้งเวลา
เอาเอามุ้ยลบกล่อง
แต่เวียกันขโมยแต่เวียจะยม
แต่อากระเจ
เนี่ย
อากระเจกระเจได้อันนี้ในค่าเรากล่อง
นี่เนี่ยแจเวียจะยม มันเบอร์สิอ่ะ เบอร์บัตมันจะเมียนตึงแล้วเลยอ่ะเบอร์เออมันหน่อย
จักรยาน
นี่ก็ตีกดอันนี้เต็กไว้ตัวเร่งคลาง
กดเลย
ค่อยๆกดเออเนี่ยเร่งเนี่ยมันเต็กให้บาดเร่งคลางเต้ตัว
อันนี้กดเตะเตะเต้า
นี่กดให้เติม เนี่ยตัวนังเต็ก
อันนี้บะเบิดดิ
เตะบ่ให้เตอ
บักบัด
เร่งเต็ก
บักบัดบัดใจ
เออนี่บัดอันนี้ให้มันก็หยุดเลยแหละ อันนู้นตอนเองเนี่ยนี่ให้เตอค่อยๆเร่งเออเต็กเต็กก็ไม่ตะเนาะ ขยันแล้วมาให้ได้จึงเลยต้นเต็กเต็ก
ไอ้คลายตรงนี้เซิน
เอออันนี้มันจึงไว้สันอ่ะ แต่ยังเตี้ยอ้อยนู่นเต็กเต็ก เร่งเบาๆដាក់ជើងឡើងเลยដាក់ជើងនេះចាប់អុយអឺដាក់លើនោះណាដាក់ទៅ អានេះ
ไอ้ชวนไอ้คลายตึก
ទេនេះដាក់លើនេះเลย เออ
ไอ้คลายครับ
ទេមកឲ្យម៉ាក់រេងទៅតែតិច
ไอ้
อ่ะ
คลายครับ
នេះតែនេះអុយอ่ะ នេះក៏ដល់ค่อยๆ
อยู่จึงเลิง
ដាក់ជើង ឡើងเลยដាក់ជើងឡើងកាត់អុយទេจักรยานเองค่อยๆไว้เร่งข้างค่อยๆเออมันหน่อยเออมาให้เร่งมาได้หอยบาเร่งข้างเต้ เออเร่งเต็กๆมันหน่อยเอ็มปิดดิง ไว้จับเนี่ย เอาเลี้ยวค่อยๆค่อยๆเออมึงให้เลี้ยวมัว แบบนี้รถนี่นู้ เอออ่ะเลิงจึงไงเร่งเต็กมันหน่อยบาเร่งข้างเต้ เลิงจึงเลยเออเต็กเต็ก เออมันหน่อยไว้ไว้เร่งข้างมันหน่อย เออตัวนั่งเตะเตะเอ็นปิดดิง
ก็ทวนแล้ว
ยี่ก็จักรยานเองจะเฮ้ยเด็กเนี่ยเลย
ก็จักรยานเองเลย
ดูมิกะนะคะไม่มีแดด นอนเซ็ง เพราะว่าพัทยาฝนตกหลายวันมากๆเลยนะคะ โรงแรมที่เราอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่พัทยาใต้สายสามมันจะอยู่ตรงติดคอนโดเนาะบางคนถามมาเออ มากักตัวที่นี่ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะมิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ากักตัวได้ไหมต้องทักไปถามทางโรงแรมอะไรเงี้ยเออ ก็จะมีเพจของทางโรงแรมนะคะ ก็พิมพ์ใน Facebook มันก็จะขึ้นมาก็ทักไปสอบถามเขาได้เลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ กักตัวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะก็ถ้าใครบางคนนะทักมาถามเยอะมากเลยว่าจองโรงแรมทาง Agoda Booking อะไรได้ไหมถ้าจะมาไทยแล้วมากักตัวนะไม่ได้ค่ะจองไม่ได้เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะถูกเกินไปบางคนมาว่า เจ็ดแปดร้อย เอออะไรเงี้ยสามารถกักตัวได้ไหมไม่ได้ค่ะต้องทักไปถามทางโรงแรมโดยตรงเลยนะคะก็คือจะแอดไลน์หรือว่า Facebook สมมติว่าเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะไปพักที่ไหนปุ๊บเราก็ไป search ใน Facebook นะคะ ว่าเออโรงแรมนี้มีอ่าสามารถ มีไลน์ไหมมี Messenger ไหมคือทักไปทางข้อความเลยนะคะว่าเออเนี่ย ทักไปสอบถามว่าเออมากักตัวหนึ่งวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยกี่บาทอะไรเงี้ยนะคะเขาจะไปรับที่สนามบินก็คือทักไปสอบถามทางโรงแรมเลยนะคะมิวก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมิวก็หาข้อมูลเองอะไรเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้ก็คือ Test and Go กักตัวสองวันนะคะก็คือวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ห้าคือไม่จำเป็นที่จะต้องกักตัวที่เดิมนะคะวันที่หนึ่งสมมุติว่าเรากักตัวที่กรุงเทพหนึ่งวันปุ๊บ ผลออกแล้วเราจะไปกักตัวที่บุรีรัมย์ก็ได้นะคะเราก็ไปหาข้อมูลว่าเออที่บุรีรัมย์มีที่ไหนบ้างที่สำหรับอ่ากักตัวหนึ่งวันก็ไปถามเขานะคะว่าเออ อ่าไปคุยกับทางโรงแรมจะดีนะคะจะดีกว่าที่จะ Booking ทาง Agoda Booking อะไรเงี้ยนะคะมัน อ่าข้อมูล มันค่อนข้างที่จะ ไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะคะสามารถไปทักไปถามคือเยอะมากเลยนะคะพิมพ์ในอ่า Google นะคะมันก็จะมีขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยว่าโรงแรมกักตัวแล้วก็จะมีถ้าไปอยู่ในกลุ่ม อ่าโรงแรมกักตัวอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีกลุ่มของเขาเนาะ เขาก็จะมีพวกโรงแรมนะคะมาโปรโมทโรงแรมของเขา ใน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 คอมเมนต์อย่างเงี้ยว่าเออเนี่ยโรงแรมที่นี่ดีนะคือไปหาข้อมูลได้นะคะว่าเราอยากจะไปกักตัวที่ไหนแต่ส่วนมากก็จะมีพัทยากรุงเทพอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ แนะนำนะคะไม่พัทยาก็กรุงเทพเนาะคืนแรกนะคะวันที่หนึ่งนะคะพอวันที่สองก็ ถ้าใครจะกลับบ้านก็ไปหาดูแถวๆบ้านก็ได้แต่ค่อนข้างที่จะแพงคนนึงก็ตกไปแล้วนะ สี่พัน ห้าพัน อย่างเงี้ยถ้าสองคนอย่างเช่นหมิวกักตัวหนึ่งคืนนะคะก็ แปดพัน แปดพันสองร้อย แต่ถ้าสองคืนคือวันที่หนึ่งกับวันที่ห้าก็เตรียมไว้เลยนะคะ สองหมื่น นะคะเผื่อไว้เนาะ สองหมื่น นะคะสองคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆมาแต่งหน้ากันนะคะ ก็ หมิวจะใช้เซรั่มแตงโมนะคะนี่ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ หมิวก็ยังใส่เสื้อเดิมเนาะเพราะว่า เพิ่งใส่เมื่อวานเอง ใช้กล้องบิวตี้นะคะมันก็เลยหน้าเหมือนดูขาวสวยอะไรเงี้ยแต่ที่จริง ไม่ได้ขาว <laughs> มีรอยขี้แมลงวันเต็มนะคะ เพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยว่าเอออยู่ไทยนานไหมนะคะก็อยู่ประมาณสามเดือนนะคะ อยู่ไทยสามเดือน กลับอีกทีก่อนก่อนเมษาไอ้ก่อนอะไรนะก่อนสงกรานต์ อยู่สามเดือนนะคะ ยังไม่ได้เที่ยวเลย มาพัทยาเนี่ยว่าจะไปจันทบุรีไประยองไปอะไรเงี้ย ฝนตกนะคะเลย ไม่รู้จะไปไหน เลยยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนดี ว่าวันจันทร์จะไปจันทบุรี แต่ฝนตกอ่ะ เพราะว่าฝนตกมันก็เที่ยวไม่สนุกเนาะ ว่าจะขับมอไซค์ไปจันทร์ระยองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้ มันไม่ได้ไกลมาก อันนี้หมิวทาอร่อยเวล่านะคะซื้อจากเซเว่นนั่นแหละ ไม่ได้ใช้อะไร สบู่ล้างหน้าก็ใช้ของเบนเน็ตนะไม่ได้ ใช้อะไรเลยนะก็ประมาณนี้นะคะส่วนรองพื้นก็นี่ไง ของเซเว่น แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือจะผสมกันอะ แล้วก็จะใช้ของอ่า แต่ส่วนมากจะใช้ครีมนี้นะคะ เหมือนตอนกลางคืนเนาะเนี่ย พวกแก้สิวแก้อะไรเพราะว่าตอนที่หมิวอยู่ฟินแลนด์อะสิวเยอะแล้วก็รอยสิวอะคือเยอะมาก อยู่ไทยสามเดือน กลับอีกทีนู่น มีกะไปอาบแดดแล้วนะคะ วันนี้ หมิวดูสภาพอากาศ กรมอุตุวิทยาบอกว่าฝนไม่ตก เลย รีบไปอาบแดดเลยตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้ารีบไปเลยนะคะกลัวกลัวตอนบ่ายฝนตก
And I know love is like
พี่พี่ที่รู้จักนะคะเหมือนลูกพี่ลูกน้องแกบอกว่า ถ้าไปเกาะเสม็ดต้องเสียค่าตรวจอ่า โควิดอ่ะสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาท เขาตรวจโควิดไอ ไอเขาเรียกอะไรนะ เอ ที เค อ่ะ นั่นแหละ เลยไม่ได้ไป เกาะเสม็ดนะ มิวยังดื่มไม่ได้เลย ตั้งแต่มา มาไทยยังไม่ได้ดื่มเลยนะคะ ยังไม่ได้เมาเลย เพราะว่าเขาห้าม ห้ามของหมักของดอง พวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยนะคะ ยัง ยังไม่ได้ดื่ม แต่ก็มีแอบกินบ้างแหละ มีกินนะคะ แต่มันห้ามไม่ได้เนาะ แล้วก็มีอ่า ดื่มเบียร์ก็ดื่มแค่แก้วนึงอะไรเงี้ยนะ ไม่กล้าดื่มเยอะ เขาว่าประมาณเดือนนึงอะถึงดื่มได้นะคะ ถ้าไม่ได้ดูดไขมันป่านนี้มิวไปแล้วดื่ม ดื่มเบียร์ดื่มอะไรเงี้ยนะ เขียนคิ้วกัน อยู่ตรงโรงโรงแรมนี้นะคะ อยู่ติดถนน มารอบนี้อยู่ติดถนนนะคะ เสียงดังมากเลย เสียงดังเพราะว่ารถ ผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้เขียนเยอะหรอก เขียนตามรอยนี่แหละ อยู่ไทยนานก็เบื่อนะคะ ไม่รู้จะทำอะไร เบื่อ มาอยู่พัทยาแค่ไม่กี่วันเนี่ย ตั้งแต่มาจากบุรีรัมย์เนาะ ก็มีแต่กินนอน กินนอนไม่รู้จะไปไหน มีแต่เดิมๆอ่ะเลย ฝนก็ตกไง มันก็เลยเบื่อ ไม่รู้จะไปไหน พอจะไปนู่นก็เอ้า ฝนตก บรรยากาศมันไม่เป็นใจอ่ะ เลยงงเลยจ้า มิวก็จะเก็บกระเป๋านะคะ อ่า นี่ นั่นไงกระเป๋า ก็จะ เก็บพวกเสื้อผ้าเสื้ออะไร อุ้ยของเยอะมากเลยนะ ก็จะเก็บ ยัดยัดไว้ แล้วก็จะฝากโรงแรมไว้นะ เราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มิวก็จะไปหนีบผมเนาะ ก็หนีบแบบทำให้มันเป็นวอลลุ่มหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปจัดกระเป๋าพวกอะไรเงี้ยนะ เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็จะยัดยัดใส่กระเป๋าไว้นะคะ แล้วก็จะไปกินข้าว กินข้าวมิวก็แต่งตัวรอสามีเนาะ ให้เขาไปอาบแดดก่อนนะคะ อยู่ข้างบนเนาะ สระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวมิวก็ ขอตัวไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ช่องมิวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ